วันนี้เราจะไป ก่อนอื่น หาข้าวกินก่อนหิวข้าวแล้วตอนนี้เวลา เดี๋ยวเราต้องไปหาข้าวกินก่อน แต่ตอนนี้ฉันหิว โอ้ยมีน้ำให้กินเลยเหรอ ชิบหายแล้ว คือไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำมัน <laughs> ไอ้ดำวันนี้ว่าฉันจะไปโรงพยาบาลอ่ะ ร้านฉันไม่ได้ไปโรงพยาบาล โอ้ยฉันหิวน้ำ เช็คอินจ้ะเช็คอิน ไม่ต้องตามมาแล้วฉันจะกลับบ้านเหมือนฝนจะตกเลยก้อนเมฆเยอะแยะไปหมดเลยแต่แดดแบบนี้โคตรร้อนอ่ะ หมายแรกแมคโครนะคะอยากได้เนื้อมาทำเป็นเนื้อแห้งอ่ะน่าจะตากแบบเดียวไฟแดงค่ะเราต้องออกซ้ายก่อนออกซ้ายก่อนออกซ้ายก่อน โอเคแมคโครจ๋าฉันมาแล้ว โอ้รถเยอะมาก ได้ที่จอดรถแล้ว ใส่แมส ต้องใส่แมสนะเพราะว่าเราไปที่คนเยอะๆต่อให้ไม่มีเชื้ออะไรมันก็พวกเชื้อหวัดอ่ะมันก็ติดต่อทาง ระบบหายใจได้เหมือนกันอย่างน้อยฉันก็ไม่เคยเป็นโควิด ตกจริงๆด้วยเมื่อกี้ยังไม่ตกเลย เสร็จธุระจากโลตัสแล้วสถานีต่อไปคือเซ็นทรัล มันมีงานกาแฟเดี๋ยวเราไปหากินกาแฟกันไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่กินกาแฟเราจะไปกินชาเขียวแล้วเราก็จะไปกินขนมปังเกลือ จริงๆแล้วมีร้านในใจอยู่แล้วว่าจะไปกินร้านอะไรแมคโครก็จะได้ ได้หมูหมูอะไรนะหมูที่มันเป็นหมูสำหรับบดน่ะแล้วเราก็จะไปหั่นแล้วก็ตาก โอ้ เมฆน่ากลัวมากเลยอ่ะ แล้วก็ได้เนื้อ เนื้อเขาเรียกว่าเนื้อ dry age ป่ะ แต่ว่าเป็นเนื้อไทยนะไม่ใช่เนื้อออส ชอบเผื่อแบบ พรุ่งนี้อยากกินสเต็กเพราะว่า วันเมื่อวานที่ทำสเต็กอ่ะมันไม่มีไอ้นี่เว้ยมันไม่มี อะไรนะใบที่เป็นเส้นเป็นเส้นอ่ะ ใบที่เขาใส่สเต็กอ่ะมันไม่มีแต่ว่า เดี๋ยวถ้าทำที่บ้าน แล้วก็ได้ปลั๊กไฟมาฉันก็ไม่รู้ว่าฉันเป็นบ้าอะไรกับการซื้อปลั๊กไฟแต่ไอเนี้ยปลั๊กไฟเนี่ยมีสองรู ฉันมีความสุขกับการซื้อปลั๊กไฟ แล้วก็ อืมชอบมากที่สุดคือได้นี่ เห็นนี่ปะ ยี่สิบบาท โอเค ได้แค่นี้ส่วนพวกเนื้อพวกอกไก่อกไก่จะไปทำหมี่ไก่ฉีกไปวัดพรุ่งนี้ แล้วก็พวกเนื้อพวกอะไรพวกเนี้ยอยู่หลังรถหมดละ เธอดูเมฆสิ ดูเมฆสิดูก้อนเมฆสิน่ากลัวมากเลยอ่ะ มันเคลื่อนที่เร็วมากเลยนะแสดงว่าลมมันแรงมากเลยอ่ะ โอ้ยจอดรถไว้ไหนดีเนี่ย ชั้นสองชั้นสามมันจะมีที่จอดรถไหมอ่ะ จอดฟรีเก้าสิบนาทีแรก
การ cupping เนี่ยมันเป็นการทดสอบกาแฟโดยที่เราจะเอาน้ำเนี่ยลงไปบางทีเราบางทีเรากินน้ำสีเราจะหวานหวานๆเนาะแต่ค่าความปลอดภัยเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นทุกตัวเนี้ยสะอาดดื่มได้ปลอดภัยแน่นอน เพียงแต่ว่าตัวไหนจะเหมาะกับการดริปกาแฟ อ่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเรียนรู้เรื่องน้ำไปด้วยกัน
ได้ โกโก้ เป็นโกโก้คราฟคราฟโกโก้ คือไม่ได้เข้าวงการโกโก้นาน มันก็เลยลืมแล้วว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ได้ชาจ้า ชา แล้วก็ชิโอปัง ขนมปังเกลือ Bath and Body Works คุณค่าที่คุณคู่ควร ใช่ไหมวะ แล้วงานกาแฟของฉันก็ได้ อะไรเนี่ย เออ ยูสุ ยูสุมัทฉะ ฉันว่ามันไม่ค่อย work กับฉันอะ ฉันควรจะกินมัทฉะธรรมดา มัทฉะครีมมัทฉะหรือว่าโกโก้ หรือว่ามัทฉะลาเต้แบบนี้มากกว่า แล้วก็ได้คราฟโกโก้ อะไร ไม่ได้โกไม่ได้กินโกโก้นานละ โอเค ออกค่ะออก เฮ้ย เลยเวลาไหมวะ เก้าสิบนาทีไม่เกินหรอก เอาอะไรมาเกิน ไม่ถึงชั่วโมง ฉันเข้ามาตอน สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ โอ้ยฉันจะบอกว่าร้านชาน่ะ โคตรน่ากลัวน่ะ ฉันจะบอกว่าจู่ๆเขาก็ถามฉันว่า เป็นคุณหมอไหมครับ ว่างั้นฉัน ฉันเลยตกใจว่า อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ อ๋อ อยู่ทางการแพทย์นี่แหละค่ะ ฉันเลยบอกเขาไปอย่างนี้ หรือว่าเขาทักทุกคนวะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ จากประสบการณ์กินคราฟโกโก้ของฉันนะ คือแบบว่า คือด้วยความคราฟโกโก้อะ มันจะมีความเป็นแบบ มีความ เขาเรียกว่าไงอะ คือเม็ดโกโก้มันไม่อร่อยนะเธอ เอาจริง เม็ดโกโก้มันไม่อร่อยนะ คือมันต้องกินกับนมกินกับอะไรพวกเนี้ย ถ้าว่า ถ้าคราฟโกโก้มันเหมือนแบบ มันเหมือนอะไรที่มันจะบูดๆแล้วน่ะ แต่ว่ามัน <laughs> มัน มันจะเป็นแบบนี้โกโก้ คราฟโกโก้ มันจะเป็นแบบนี้แหละ เออ โอ้เริ่มโทรหาคุณน้อยกัน ฮัลโหล คุณน้อย ว่างไหมคะ โอเค แล้วค่อยโทรมาใหม่ สวัสดีค่ะ กลับบ้านค่ะ คุณน้อยไม่ว่าง คุณน้อยไม่ว่างนะคะ กลับบ้านค่ะ สายไฟสวยมากเลย อันนี้เป็นเส้นที่ออกจากเซ็นทรัลนะเนี่ย เลี้ยวซ้ายปุ๊บก็จะเจออะไรแบบนี้ เดี๋ยววันที่สิบสามเข้ามาในเมืองค่อยมาตัดผมแล้วกัน เมื่อก่อนกินโกโก้ กินแต่โกโก้ โกโก้ โกโก้ โกโก้ตลอด ไม่โกโก้ก็ช็อกโกแลตอะ เพราะว่าสั่งอย่างอื่นไม่เป็น ก็เลยกินแต่โกโก้กับช็อกโกแลต ซื้อโกโก้มาไว้ครับ โกโก้ก็เยอะอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยได้กิน หมดอายุทิ้งไปก็มี แต่ว่าพอกินโกโก้ที่มันเป็นคราฟโกโก้จริงๆแล้วอะ รู้สึกว่า กลับไปกินช็อกโกแลตเถอะ ความน่าเอ็นดูอย่างหนึ่งคือ ก็ต้องเก็บแก้วไว้นะจ๊ะ เก็บแก้วไว้ชงมัทฉะของตัวเอง <laughs> โอ้ยเอ็นดูมากเลยช่วงเนี้ย ยูสุมัทฉะ มันก็มีความอาส่วนของส้มมันก็หวานนะ มัน มันก็โอเค มันก็เข้ากันแหละ แต่เรารู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่ แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวของเราอะ เราน่าจะเหมาะกับการกิน กินเพียวไปเลย หรือไม่ก็กินมัทฉะลาเต้ มัทฉะโฟม ดาโกน่า อะไรไปอย่างเงี้ย ก็สรุปว่า ฉันพยายามเปิดใจให้ยูสุ อ่า ยูสุมัทฉะแล้ว แต่ว่ามันไม่เหมาะกับฉัน ไม่ใช่ว่าร้านไม่อร่อยนะ มัน มันอร่อยในความเป็นยูสุมัทฉะนะ ฉันเคยกินหลายร้านอยู่ สรุปว่ามันไม่ใช่จริตของฉันแค่นั้นเองเลย And Body Work ก็จริงๆแล้วร้านเขาจะถามนั่นแหละว่ามีบัตรสมาชิกไหม ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันไปสมัครไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่ตอนที่เขามาออกบูธยังไม่เปิดร้านเลยมั้ง นี่ สิรินาถ ฉันได้นี่มาแล้วนะ ฉันต้องอวดสิรินาถสิ เดี๋ยวฉันต้องถ่ายรูปอวดสิรินาถก่อน สามร้อยยี่สิบจ้า ช่วงนี้มีโปรนะจ๊ะ Bath and Body Works น้ำหอมแบบหอม คือชอบอะ หอมมาก คือชอบน้ำหอมของ Bath เอ้ย ไม่ใช่ ชอบโลชั่นของ Bath and Body Works เพราะมันหอมนี่แหละ คือตอนนี้คือ move on จาก Bath and Body Works ไม่ได้ ยี่ห้ออื่นก็สู้ไม่ได้อะ แต่ก็รู้สึกว่า เฮ้ย ราคามันแพงไปหรือเปล่า แต่พอได้ใช้แล้วอะ มันก็รู้สึกว่า เออ ทำไมเราไม่ลงทุนกับตัวเองวะ แค่นั้นเลย ใช่ไหมล่ะ ลงเวรแปดโมง ตอนนี้ สิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด เพิ่งจะ เพิ่งจะออกจากอุดร ก็ลงเวรแปดโมงแล้วก็กลับไปนอนไง พอกลับไปนอน ตื่นขึ้นมาก็บ่ายสองแล้วไหมอ่ะ แล้วก็เข้ามาในเมือง แต่ตอนที่เข้ามาตอนนั้นยังร้อนอยู่เลยเนาะ แต่ก็มีเมฆอยู่ พรุ่งนี้พักอีกหนึ่งวัน เดี๋ยววันนี้ตั้งใจว่าจะทำหมี่ไก่ฉีก อ๋อ พรุ่งนี้จะไปวัดกับแม่ วางแผนไว้นะ ถ้าเกิดว่าฉันตื่นทัน ถ้าเกิดว่าคืนนี้ฉันไม่นอนดึก ฉัน จะไปทำไก่ฉีกจะไปต้มไก่ไว้ แล้วก็ฉีกไก่ไว้ แล้วก็ตอนเช้าก็เอามาคลุกๆกับไข่ perfect โอเค โอ้ยทำไมรถมันเยอะจังเลย